เขียนป้ายให้แม่อีกป้ายครับ ตอนนี้ที่ร้านมีดินจุลินทรีย์ด้วยนะครับ <laughs> ลงปุ๋ยกันเยอะเลยที่บ้านสวนหางเก้าเหรียญครับ โอเคครับ แลกกับข้าวจานหนึ่ง <laughs> แม่ข้าวจานหนึ่งข้าวเขียนให้ โอเคครับ พ่นเคลือบเงาให้อย่างดี เดี๋ยวไปติดให้แม่ไปครับ ไปแล้ว อยู่สวนหาดเก้าเหรียญครับ บอกผมเขียนผิดนะไม่ใช่จุลินทรีย์ อินทรีย์ <laughs> จะแก้ไง
ปุ๋ยอินทรีย์เขียนปุ๋ยอ่ะ
โอเคแม่เดี๋ยวสีขาวลบจุออก แล้วก็ลอลิงเปลี่ยนเป็นออ่าง
ไม่ไม่ปุ๋ยปุ๋ย
อิน ก็นี่ไงเปลี่ยนลอลิงเป็นออ่าง แล้วก็
เดี๋ยว
จุ
เนี่ยปุ๋ยได้ที่ตรงจุเนี่ยเป็นปุ๋ยเป็นปลาปลาได้ไหมเนี่ยเนี่ยปลาปลา
อ๋อ จะเป็นปอปลา
นี่ยอยักษ์
ดินอินทรีย์ก็ได้มั้งเขาก็รู้แม่ครับ
เออก็ได้อ่ะ
อ่าอย่าแค่นั้นอ่าง
อันนี้ลบ
ก็รู้ว่าเป็นปุ๋ย เอาถอยผมหน่อยโอ้โห เสียเคลือบเงาไปเยอะเลยเนี่ย ข้าวทำเสร็จยังเนี่ยแม่เอ้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคโอ้โหแก้ข้าวจานคุ้มกันไหมเนี่ย อุปกรณ์หมดเลย โอเคครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกันอินทรีย์ ดินอินทรีย์ก็คือปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวเขียนปุ๋ยเล็กๆ โอเคครับ <laughs> จุลินทรีย์กับอินทรีย์ พวกอะไรจุลินทรีย์โอเคครับ แก้แป๊บนึงครับ แก้ป้ายให้แม่นะครับ ผมจะไปกินข้าวแล้ว โอ้สเปรย์จะเคลือบ พอเคลือบไหมเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้ที่สวนหางเก้าเหรียญมีดินปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะครับ เขียนผิดเป็นดินปุ๋ยไอ้ดินจุลินทรีย์ <laughs> เขียนว่าโอเคครับ ผมหยุดครับกินข้าวแล้ว เดี๋ยวมาเขียนไฟล์กันต่อ โลกมันไปไกลแล้ว <laughs> ค่ำคืนอยู่ไม่ได้แล้วเหมือนกัน โอเคครับ ดินปุ๋ยจุลินทรีย์นะครับ โอ้โห ผมดูโหแม่งไปไกลขนาดนี้ รถเดี๋ยวนี้แม่งไม่ใช้ล้อแล้วเหรอวะ ไม่ใช้แรงแม่เหล็กแล้ว กฎฟิสิกส์ใช้ใช้การลอยตัวของแม่เหล็ก โอ้โห ต่อไปรถก็ไม่ต้องใช้บริษัทยางรถเจ๊งอีกแล้ว <laughs> ต้องรีบแก้ไขปัญหาก่อนที่คนจะตกงานนะครับ โอเคครับ ที่สวนอาหารเก้าเหรียญมีดินปุ๋ยจุลินทรีย์ด้วยนะครับ ไปแล้ว